สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม วัวไทยกระโดนวัวไทยที่วัวไทยพื้นบ้านนี่ครับ เพิ่งลงเครื่องมาใหม่ๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ในคอกครับ ท่านใดที่สนใจ ไปเลี้ยงครับก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับตอนนี้เจ้าของไม่อยู่นะครับผมก็เลย ถ่ายทำ ท่านใดที่สนใจก็ คอมเมนต์กันใต้คลิปมาเลยนะครับเพราะว่า ราคาก็เริ่มต้นที่ 10,000 บาทขึ้นนะครับนี่ ตรงนี้น่าจะติดจองแล้วตัวแดงเนี่ย ดูครับเป็นตัวเมียทั้งนั้นครับนี่ ดูครับ สายขุนก็มีนะครับ ตัวผู้ครับนี่ เยอะแยะเลยครับ เต็มคอกเลยครับวันนี้ เปิดราคาทุกตัวนะครับนี่ เป็นตัวผู้ครับ แล้วก็เป็นแดงนะก็เป็นตัวผู้นะครับเป็นลูก CY 096หรือเปล่า ไหน เท่าไหร่ ไอ้ตัวไหนที่ปิดแล้ว
ฮะ
นี่ปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้ว
อ๋อ
33
ไอ้ตัวนั้นปิดแล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ยังไม่ปิด
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้34
ตัวเมีย
เปิด34
แม่สาวบ่
แม่สาวอะไรติดทองแล้ว
อันนี้ท้องแล้วนะ
ครับพ่อ
ทับพ่อ
บามันแดง ของเสียเอก ตะโกใหญ่
อ๋อ อันนี้34นะครับนี่ เป็นวัวสาวท้องแรก
ของแรกของเสียเอกตะโกใหญ่ครับ
อ๋อนี่ ทีนี้ก็ติดจองไว้แล้วครับตัวแดงนี่ครับ ตัวไหนอีก วัวเพิ่งลงมาก็เลยมันยังออกจากคอกไม่ได้ครับ
แม่ลูก
แม่โลก
ยังไม่รู้ราคา ตัวนี้ตัวผู้ขาวนี่35
แต่ ตัวผู้นี่35ไซส์ขุน
สายขุน
เอาลองเข้าไปดูแยกก่อนเลย นี่ตัวผู้นี่35นะครับ
ตัวแดงก็เปิด30ครับ
ไหน
ตัวแดง
ตัวแดงนี่เปิด30
ต่อรองได้ครับทุกตัวครับต่อรองได้
ตัว ต่อรองได้ทุกตัวนะครับวัวอยู่บ้านตะอีครับตำบลบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับนี่ วัวแม่ลูกก็มีนะครับแม่ลูกท่านใดที่
นั่นตัวนั้นเปิด38แม่เล่
แม่เล่
ไม่ทราบว่าท้องหรือไม่ท้องนะซื้อมาจากเขา
อ๋อแม่เล่เปิดไว้ที่38ครับ ไอตัวผู้เนี่ยมัน ลูก CY ใช่ไหมนี่
ครับลูก CY 096มีใบครับ
มีใบมีหลอดนี่ครับ
แต่อยู่ติดอยู่กับรถเลยไม่ได้เอาออกมาให้ดูไม่ได้
อ๋อเป็นลูก CY นะครับนี่
เปิดไว้ที่65ครับ
เปิดไว้ที่65นี่ นี่วัวไทกี้นี่ที่กระโดนนี่
กระโดน 16,500 ครับ
<laughs> ตัวนี้ 16,500 ต่อรองได้ทุกตัวครับนี่สนใจก็สอบถาม
กระโดนนี่ขายราคานี้เลยครับ
สนใจก็สอบถามกันมาได้ครับหรือว่าคอมเมนต์ที่ใต้คลิปไอตัว ข้างนอกนั้นยังไงอ่ะ
ข้างนอกมันเป็นวัวพิการครับ
อ๋อเป็นวัวพิการ
ใครต้องการไถ่ชีวิตโคไปเลี้ยงก็
อ๋อ
ได้ครับ
เป็นตัวเมียบ่
ตัวผู้ครับบามันแดงครับ
อ๋อ
ค่อยไปถ่ายกัน
อ๋อ นี่ สวยๆเลยครับนี่
แม่ลูกแดงครับเปิด40ก็ได้ครับต่อรองได้
แม่ลูกแดงโน่นครับ
ครับ
เป็น
แดงแดง
แดงๆ เปิด
40
40ต่อรองได้ครับ
ครับ
นี่ ตัวน้อยตัวเนี้ย
ตัวไหน
เนี่ยตัวขาวเนี่ย
ตัวนี้ 22,500 ต่อรองได้
22,500 ต่อรองได้ต่อรองได้หมดทุกตัวนะครับนี่
ตัวดำปิดการขายแล้ว
ตัวดำย้ายบ้านแล้ว
ย้าย
ตัวดำย้ายบ้านแล้ว
พร้อมย้ายบ้าน 36
36อ๋อ ติดจองแล้วใช่ไหม
ปิดจองแล้วครับ
ติดจองแล้ว โอ้แต่มาไม่ทันตัวแดงนี้
ซื้อเฮฟไปแล้วครับ
ตัวแดงนี่มัน
ย้ายไปอยู่สายตรี6
ย้ายไปอยู่สายตรี6ครบเครื่องเครื่องดำครับนี่ตัวนี้บัวสาว ปิดไปที่เท่าไหร่นี่
33,000
33,000รูปทรง นี่
พร้อมส่ง
พร้อมทรงเลยนี่
พร้อมฉีดวัคซีนให้ตัวนี้ เราจะให้เขามาฉีดวัคซีนให้แล้วก็ส่ง วัวน่าจะถ่ายพยาธิมาแล้วเพราะว่าวัวสดใสไม่โซ
วัวเพิ่งลงเครื่องครับเอาออกคอกไม่ได้ก็เลยต้องถ่ายในคอกอย่างเงี้ยแหละแต่คอกมันก็ว่างอยู่ กินหญ้าดีอยู่ตัวนี้ กินฟางกินหญ้าดีอยู่
เด็กเซ่เลยมันเป็นมันอยู่แจ้งทำอยู่ตะลอย
ไปตรงวัดเนาะ
โอ้มันเมียร้านลูกเมียร้านลูกเตี้ยมาอยู่ตุ่มมา มันอยู่ตะลอยพี่นี่ลูกนี่นี่นี่ก็นี่ลูก อาชมอนมันอยู่โต
อืม
ไม่ฮอตเจียมไปกับพวก
นะ
นี่ไอ้กัดเลือดมันสูง
ยังกั ดยังไม่ไปนะยังกัดนี่ กัดก็จะปล่อยไป15,000เหมือนกันใช่ไหมแล้วตัวนี้เลย ตัวนี้ปล่อยไปเท่าไหร่
ตัวนี้ ไม่รู้พอจะปล่อยเท่าไหร่
อ๋อ เดี๋ยวก็
ตีไป40ก็แล้วกันครับเป็นวัวแองกัสลูกผสมวากิว40ต่อรองได้
สี่ 40ต่อรองได้
ครับ มีตัวหนึ่งฝั่งนั้น
อ๋อ เราไปดู ไอ้ตัวนั้นมันเป็นอะไร พิการ ตัวนี้จะผ่านรอบอย่างนี้บาซิสนี่
ยังไม่ผ่านรอบ
ยังไม่ผ่านรอบนี้ผสมเคไปแล้วครับตัวนี้
ส่ง KF31
นี่
เจ้ตะกูล้างมารอเนอะ แต่ตัวนี้ทับแพงหน่อยนะ
<laughs> ไอ้ตัวนี้มัน
เดี๋ยวกูล้างมารอนี่เมียนพอพัน บาแต่ตัวนี้เอาทับแพงเพราะว่าโปรตีนมันไกลเลือดสูง แองกัส มาเปื้อนกูนี่
อันนี้มันเจ็บขาบ่
มันไม่ได้เจ็บขา มันเป็นวัวพิการ
อ๋อ
ไข่หำก็ไม่มีข้างหนึ่งไม่เสมอ
<laughs>
ขาก็บกทุก
อันนี้ ยังเรียกกู เลยนะ
แต่อันนี้มันเลื่อนแต่อันนี้ เอากับสองจิตสองใจกันเศร้าจังลูกไอ้หน้ากูนี่
กูนี่
บ้าน
ทุก
เจ้าของสองจิตสองใจ
ทมเลยนะ
85,000ร้องขาย85,000แต่เอา สองจิตสองใจกันเศร้าจังลูก
มองเถอะ
เวโรยะ สายเลือดสูงขนาดเนี่ย 80% นะเนี่ย
กูบ้องเถอะ เริ่มเลย
แล้วก็โยโมวะ
แจ๊บางที่อันนี้มันใบกันเลยได้ทอง
เอาอ่ะ ถุงละ40 บาท
บอกกูไอ้ความไอ้ซีก็เอ้ยก็เอ้ยกันเนาะ
มันแก้เอ้ยเถอะ เพราะว่ามันไม่มีอะไร
ได้บางที่ได้กันคือ
นี่ครับท่านใดที่
เพราะว่ามันไม่ได้หมักใส่อะไรเลยมันแค่ล้วนๆ
สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับ
ได้บางที่
นี่เปิดตัวเลขด้วยครับนี่
คอม ตัวเลข
ครับ
กูจ้อง
38ต่อรองได้ครับ
38นี่38ครับนี่
เป็นวัวแอะแม่ชาโลเล่
ตัวไหน
80% ลูกผสมแองกัส เลือดร้อย
นี่สายขุน
สายคุณครับเป็นเลือดสายบีเลือดวัวบีด
สายขุน ไว้ตัวนี้ อ๋อ
โอ้แน่นอนเหรอวะ
แต่ไม่เจ็บเจียนะเด้อของการบาน
<laughs> นิสัยดี
นิสัยดีแต่ไม่ชอบให้ตัวผู้อื่นมาแย่ง
นิสัยดี
ตัวเมีย
<laughs> นิสัยไม่ค่อยดีตรงนี้
ไม่ค่อยดีตรงนี้แหละ
โอ้ นี่
มันก็เป็นทุกตัวเลย
เป็นทุกตัวใส่ข้าวโพด เอา ใครที่สนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้ครับนี่วัวก็20 กว่าชีวิตครับเริ่มต้นที่ 15,000 นะครับนี่
นี่ทางนี้หัวอันนี้หัว
ไอ้ตัวนั้นอีก
ทายนี่แต่บ้านนี่ใคร ต้องการไทยชีวิตโคไปเลี้ยงครับเขาพิการ แย่ง นี่ ถูกแล้วลูก
ใครที่ต้องการอยากไถ่ชีวิตโคครับ
โรคแล้ว ทายกี่มือบิดบิด
อืม
ทายมือกระดองมือ ทายจืดครับ
โอ้แต่ทรงมันสวยเนาะแต่พิการ
สวยครับลูกบามันครับเขาพิการครับ ใครต้องการไถ่ชีวิตโคไปเลี้ยงครับนี่
ใครอยาก ไถ่ก็นี้ก็ประมาณเท่าไหร่นี่ ไถ่ไป
ไม่ร้องราคาให้เขามาดูก่อนครับ
อ๋อ มันเป็นวัว
ใครต้องการถ่ายชีวิต
นี่นะครับ
สงสารครับนี่
นี่ทรงมันสวยเลยเนาะ
สงสวยครับเนื้อหนังดีมากเลยครับนี่ สุดยอดครับเรื่องเนื้อหนัง
สวยแต่ พิการครับเป็นวัวพิการ
พิการ ตั้งแต่เกิดครับนี่
อืม
ไม่รู้ว่าขาดแคลเซียมขาดอะไรนะครับนี่
อ๋อ
ไข่หามก็ไม่เสมอครับ
<laughs>
หาง ลำตัวเนื้อหนังได้หมดหู น่าจะเป็นล้นธรรมชาติอะ ธรรมชาติแล้วล้นทำเขา
แองกัสตัวหนึ่ง
มีฟัง
อยู่ฝั่งโน้นอ้าวไปดูแองกัสก่อน
แกะก็มีครับ
แพะก็มี เอา <laughs> มีทุกอย่าง <laughs> ข้าวโพดก็มีขาย
เฮ้ยเอ็งลงทำไมวะ
แพะก็มีครับนี่ <laughs> ทุกอย่างครับ เอ้านี่ หมดแล้วบ่
สามตัว
<laughs> อืม อืม ไหนไปดูแบงกัส
เนี่ยตัวเนี้ยกัดอนาคตใหญ่แน่นอนครับ
กัดนี่
ครับเป็นกัดลูกผสมแม่บามันแดงเลือดร้อยครับ
ตัวนี้จะเปิดไว้ที่เท่าไหร่เนี่ย
อนาคตใหญ่ ตัวนี้เปิดที่45ครับ
เปิดไว้ที่45นะครับนี่
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับนี่เป็นเพศผู้เลยครับ อ๋อหน้าหล่อมากครับตัวนี้ น่าจะขวบกว่าแล้วมั้ง
1 ปี 5 เดือน
ถึงปี5 เดือน
5 เดือน 6 เดือนแล้ว
เนี่ยควายนี่เปิดไหมนี่
ควายนี่เปิด300,000
<laughs>
300,000ล้วนๆครับ แม่ท้อง
แม่นี่ก็
5 เดือน
แม่ท้อง5 เดือนกับเบิ่มพันล้าน
ครับ
ก็เป็นลูก ก้าวเจริญ
ลูก ก้าวเจริญตัวผู้
ก้าวเจริญตัวผู้
ลูกดาวซีพีตัวเมีย
ลูกดาวซีพีตัวเมียนี่ เปิดไว้ที่300,000นะครับ
300,000ครับไม่แพงครับ ไม่แพงเท่าในฟาร์มนะครับ
<laughs>
ในฟาร์มเตะไม่ได้ครับ ต่อรองกันได้นิดหน่อยครับ
ต่อรองกันได้นิดหน่อยครับนี่ครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ